สภาพบรรยากาศยามเช้าๆกรุงพนมเปญนะครับ เราจะไป airport
ที่นี่เขามีคาสิโนด้วยนะว่าเคยไปนั่งรถมา
มณีวงศ์
นี่ก็ห้างนี่
เขาก็โอเคอยู่นะ
นี่ครับทาง
ถ้าทัวร์ที่ส่วนใหญ่จะต้องมาจัดทีวีอะค่ะอ๋อสีเหมือนกัน
สสก็ใช้ไป
คล้ายๆกับสำนักนายกบ้านเรา นายก
ปลาก็ยังมี
รัฐมนตรี
นี่แต่สิ่งที่นี่ก็คือเขาชอบสีเขียวนะ
ประมาณนี้ครับ
ต้นไม้เยอะ
เช้าๆรถก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ติด เมื่อคืนก็พาวนหมด ตื่นเช้ามาลืมหมดถนนอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ฮะ ใช้ก่อสร้าง ใช้ก่อสร้างฝั่งนี้ เวลาสร้างไม่มีคลุมผ้าเหมือนไทยนะครับ
ไม่มีแท็กซี่
ไม่มีแท็กซี่ แท็กซี่คือรถกระเป๋าสามล้อ
อืม
มอเตอร์ไซค์น้อยกว่าไทยแลนด์ แต่รถที่นี่ อ่ารถ
เพราะว่า
ฮุนไดฮะ รถดีๆเป็นหลักเลย หลุดจากฮุนไดก็คือเอาผ่านเลย โฟแก๊งโฟวิวไดรกระเป๋า
น่าจะมีน่าจะมี
ทางไป airport นะครับประดูปริมาณรถซิ่งไม่ได้ฮะ อ่านี่ รถใหญ่ไม่มีครับ พื้นถนนก็จะอยู่ได้นานหน่อย
อ๋อ กระเป๋า
ประมาณนี้ครับ พื้นที่สีเขียวป่ามงป่าไม้ยังมีอยู่ อนาคตถ้าเจริญเจริญกว่านี้ก็
มีต้นไม้เยอะแต่ว่า
ก็น่าจะน้อยลงฮะ
แต่กรุงเทพส่วนใหญ่จะเก็บ ภาษีไป
ตู้ เอ ที เอ็ม ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นส่วนราชการนะฮะ ที่ยูเทิร์นก็ถ้าจะอยู่ ต้องไปวนอย่างเดียวนะครับที่นี่ นี่มหาลัย Royal University มหาลัยนี่ก็รถมอไซค์ก็เป็นตับเหมือนกันนะ
โอ้โหตอนเย็น
มหาวิทยาลัย เนี่ยคืนก็เห็นตึกปิดไฟตึกอะไร เยอะอยู่อันนี้คอนนั่งหน้าในคอนโดนะฮะคอนโดมิเนียมนานๆจะเห็น ประมาณนี้ มีตึกมีภาษาจีนภาษากัมพูกัมพูเจีย
ใช่เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
นี่อัน airport ใกล้ airport ก็จะเป็น ตึกสำนักงาน
แต่ว่าขายผัก
ที่นี่ก็ยังไม่มีรถไฟฟ้า
ของสตรีนี่คือ
แต่ตึกที่เป็นแบงก์เนี่ยจะเป็นตึกใหญ่ๆนะครับนี่ บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ตึก สาขาแบงก์นี่เล็กลงเล็กลง จุดสังเกตของ เนี่ยอ่ายูเทิร์นจะเป็นประมาณนี้ครับ วัดใจกันทั้งซ้ายทั้งขวา ก็ ด้วยปริมาณรถไม่เยอะก็สามารถที่จะไปกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือโรงพยาบาลเขานะครับคนไม่เยอะทั้งเอกชนทั้งรัฐบาล นี่ครับ สามเจ็ดห้าศูนย์ ไอ้ปั๊มนี้แพงหน่อย เมื่อคืนดีเซลสาม อ่าสามห้าห้าศูนย์หรือเปล่าหรือสามเจ็ดผม อ่าขออภัยนะฮะ น้ำมันดีเซล สะพานสะพาน มีรถนำเหมือนกันนะ บางคอกไชน่า เช้าเช้าอากาศดีกว่ากทมแน่นอน นะ ประมาณ แล้วก็รถส่วนใหญ่เป็นรถเบนซินนะครับพวกเนี่ยเครื่องบิน พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม อะไรอาจจะจะน้อยกว่า
ทำไมน้ำท่วมภาคใต้ช่วงนี้
เออใช่นะมาจากฝนตก
มันมาจากไหน
ปั๊มน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะไม่มีไม่มีปั๊มขนาดใหญ่เหมือนบ้านเรานะนี่สามเจ็ดห้าศูนย์นี่แหละครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมลืมอันนี้ศูนย์
ก็เลยงง
อันนี้ก็ Mazda
หน้าฝนแล้วนะ
Kia
หน้าหนาวแล้วนะตอนนี้เนี่ย
Luxury Motor นะครับ ก็จะอยู่รวมๆกัน ใกล้ๆกับ airport เวิร์แบงค์
เหมือนแบบว่าตัดไม้อะพวกเกี่ยวตัดเกี่ยว
นี่ปั๊มฮะ
อากาศ เห็นเขาบอกว่า บางคือเหมือนยุโรปก็มีน้ำท่วม
ปริมาณรถก็กำลังดี นะครับ
โลก
เออเหมือนน้ำ
ถนนเมนนี่ไฟแดงไม่ไม่มีนะครับ ก็ต้องวิ่งวิ่งหลบหลบได้อยู่ รถใหญ่ไม่มี รถเก่งก็คือพรีอุส
ก็อย่าง
นอกนั้นก็จะเป็น
ก็อย่างที่เชียงใหม่เชียงรายที่โคลนถล่ม
รถเก่งยกสูงไปเลยครับอ้าหวานเจี๊ยบ
ไอ้โคลนนะเราก็มองว่าแปลว่าแปลว่ามันก็ต้องมีแบบการตัดไม้เยอะจนโคลน จนมันเหมือนไม่มีอะไรซับโคลน
แทรกเตอร์นี่ก็มีเยอะเชฟโรเลตเบนซินนะครับ
บอกเสมอ
ไฟแดงมีไฟ วินาทีแบบเราด้วย
ถึงยังไงยังไง
นี่ฮะรถตำรวจ
เห็นธงชัยแล้วยิ้ม
มองหาปตทอยู่ฮะนี่มีปตทอยู่ใกล้สนามบินนี่เอง ราคาเดียวกันนะครับนี่ปตท เล็กๆครับ
นี่ไงเจอแล้วเซเว่น
ที่ไหนมีปตท
เซเว่นเลย
Amazing.
<laughs>
เมื่อวานคิดถึงไง
พลังงานเพื่อไทย
บิ๊กซีก็มีนะคะ
<laughs> อ๋อมีบิ๊กซีด้วยนะ
พอตอนที่ไหนก็ต้องมีเซเว่น
อ๋อพอออกมาใกล้ๆ airport ถนนก็จะกว้างขึ้นเป็นฝั่งละสามสี่ สามครึ่ง
ยิ้มน้องวิ่งดูอยู่ว่าเอ๊ะไม่มี
นะครับเกาะกลางก็จะไม่มี
เซเว่นเลย เด็กเราเลยยิ้ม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 
เดินกลับไม่ถูก
ถามว่าเออที่ผ่านมาอะไรมาเห็นอุบัติเหตุบ้างไหมครับก็พอมีบ้างส่วนใหญ่จะเป็น มอเตอร์มอเตอร์ bicycle ครับพอเห็นในทางเข้า airport ครับ หวานเจี๊ยบ
เออบอก
เห็นแล้วแบบ
ถึงแล้วค่ะ
นี่ฮะ
ถึงแล้ว
ครับวัดใจกันหน่อยพี่นี่
โอ้ยใจวัดใจเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ครับค่า airport โดยสวัสดิภาพ
มันตอน ออกมาจากโรงแรมก็ประมาณนี้เหมือนกัน
วัดใจเลย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย